เพื่อนๆคะวันนี้นะคะ ตัวอ้อเองได้นำพันธุ์อ้อยแดงยักษ์ นะคะ เป็นลำที่กำลังจะตัดส่งให้กับลูกค้าที่สนใจสั่งเข้ามา จะบอกว่าอ้อยแดงยักษ์มันเป็นสายพันธุ์ที่ ท่อนอ้อยจะใหญ่มากๆ ใหญ่ขนาดที่ว่าอยู่ในมืออ้อนี้เองนะคะเพื่อนๆ ซึ่งตัวนี้นะคะ เวลาที่อ้อตัดส่งมันจะมีท่อนเล็กท่อนใหญ่คละกัน แต่จะบอกว่าถ้าบำรุงดีๆ ใส่ปุ๋ยดีๆ อันนี้เป็นปลูกธรรมชาติแบบปุ๋ยไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะ แต่ยังได้ลำใหญ่ขนาดนี้เลยเอาท่อนพันธุ์มาให้เพื่อนๆดู ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะได้อ้อยแดงลำยักษ์ ยังมีจำหน่ายอยู่จัดส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ A U N G S A R A ศูนย์ เก้า อังสรา ศูนย์ เก้า กับพันธุ์อ้อยแดงลำยักษ์เป็นอ้อยที่ใช้ควันคั้นน้ำนะ ซางนิ่มมาก ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม สวัสดีค่ะ